สวัสดีครับ ชื่อสุพจน์วงศ์ศรีสังครับ รหัสพระอริยะ หกหกศูนย์สี่สองเก้า แนวทางการปฏิบัติ ตอนเป็นพระโสดาบัน คือก็จับภาพพระครับ การจับภาพพระนี่ของผมจะไม่เห็นอะไรเลย ก็แค่นึกเฉยๆนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระเฉยๆแล้วก็ นึกไปกราบ ครับ ทำให้บ่อยๆแล้วก็ ให้อยู่ตลอดเวลาครับ แล้วถึง สกิทาคามี ก็ ก็ทำเหมือนกันครับ พออนาคามีอนาคามีก็ ก็ทำเหมือนกันแต่บวก เอ่อ บวก ดูร่างกายครับพิจารณาร่างกายว่า ว่าไม่เที่ยง แล้วก็ ขอ ขอพระบารมี องค์ปฐม หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ให้ให้ช่วย เป็นกำลังใจ ให้มี กำลังใจในการปฏิบัติครับ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ อาจจะไม่เหมือน คนอื่นนะครับ คือ ดู YouTube อาจารย์โลดที่สัมภาษณ์ พระอริยาครับ เมื่อสังเกตว่า ดูแล้วเราจะ มีความยินดีกับ พระอริยะที่เขาได้เลื่อนอันดับนะครับ ก็สังเกตดูว่า ดูแล้วปุ๊บ ได้เลื่อนอันดับ เลยครับทั้งสกิทาคามีแล้วก็อนาคามีครับ ก็ครับผม ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ